Bereš si mě?
Po tom všem, co se stalo, si myslím, že asi spíš ne.
ลูคัส บูโควัส นักสู้ชาวสาธารณรัฐเช็ก แพ้แยนมิชาเล็กในการแข่งขัน MMA โดยเขาค่ะ หลังจากที่พ่ายแพ้ บูโควัส ได้คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงาน ต่อหน้าคนดูกว่า 20,000 คน ที่เชียร์ให้ฝ่ายหญิงรับแหวนและตอบตกลง แต่เขากลับต้องพ่ายแพ้อีกรอบค่ะ เมื่อแฟนสาวของเขาตอบปฏิเสธ และไม่รับแหวน หลังจากนั้นเธอถูกโห่อย่างหนัก และถูกคนสาดน้ำใส่อีกด้วย ต่อมาค่ะหญิงสาวคนดังกล่าว ได้ระบุเหตุผลที่ปฏิเสธว่าบูโควัสได้นอกใจเธอไปคบกับผู้หญิงคนอื่น และตอนนี้เธอก็มีแฟนใหม่แล้วด้วย ขณะที่ฝ่ายชายค่ะได้ออกมาปฏิเสธ โดยบอกว่าเขาไม่เคยนอกใจแฟนตัวเอง และรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ